ลูกค้ามีสมาชิกใหม่เราตัดหรือยังคะ รับกระเป๋าด้านหน้าฟรีหนึ่งใบเลยค่ะลูกค้าจ๋า อันนี้เป็นโปรโมชั่นนะคะลูกค้า เชิญเลยค่ะลูกค้าจ๋า โลตัสสาขาอ่าวอุดมยินดีให้บริการแล้ววันนี้นะคะลูกค้า
มันร้อนมาตรงเงินเก็บราผมรับผมมือไทยมาแต่เราเมื่อแต่ทั้งอาใจว่าผู้สาวเขาสีเขาเงินของ
เชิญด้านในเลยค่ะลูกค้าจ๋ายินดีให้บริการค่ะ
ลงไปในการไปยังสถานคนรับทางยังว่าไอ้สามหกหกสามเสียงขึ้นที่ใส่เขาแท้ละน้อง
มีสมาชิกใหม่โลตัสอยู่แล้วนะคะซื้อสินค้าครบร้อยห้าสิบบาท
เขาคงสีขันเขาคงสีย่องใจเขาอ่อนยอแล้วแต่ที่เฮ็ดกันโลกบอกพ่ออย่าขึ้นภาพไปบาใจ
นำไปเสร็จมาได้กระเป๋าด้านหน้าได้เลยนะคะ
ให้สนให้สันมันเอาบุญแล้วสาเดือสามใดได้ขึ้นสวรรค์แล้วกันลาได้เอินอายแน่เด้อยามเธอมีแหงขึ้นหัวอายแน่เด้อ
ใครมีสมาชิกใหม่โลตัสหรือยังคะเชิญ เลยค่ะ
ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดหอดแฟนเก่า
ว้าวรับกระเป๋าได้เลยค่ะแม่ด้านนี้เลย
ที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอินอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์นั้นเขา
เชิญเลยค่ะลูกค้าจ๋าโลตัสสาขาอ่าวอุดมชลบุรียินดีให้บริการแล้ววันนี้นะคะลูกค้าจ๋า
ไอ้เสื้อ เบา แน่เด้อยามเธอ เจ้าบ่าวมาหน้าตาทะเลาะมันมันทองใจน้องอันสองฝากคุณกันเขาคนมันตาได้กัน
วันนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋าซื้อสินค้าครบหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนำ สมาชิกนะคะลูกค้ารับกระเป๋าฟรีด้านหน้ากันได้เลยนะคะลูกค้า
เงินไอ้บอลมาหน้าตาบ่พานเราไปวันนี้บ่มีดียังให้เราเอาใจคู่กับเจ้าบ่าวผู้เขามาแต่ง
สวัสดีค่ะลูกค้าจ๋าวันนี้นะคะคุณลูกค้าที่มีสมาชิกไมโลตัสอยู่แล้วนะคะลูกค้าช็อปครบหนึ่งร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปนะคะลูกค้าจ๋ารับฟรีกระเป๋าสะพายน่ารักน่ารักหนึ่งใบและลูกค้าท่านใดที่ยังมีแอปไมโลตัสนะคะลูกค้าวันนี้สมัครฟรีง่ายๆเพียงบัตรประชาชนใบเดียวนะคะลูกค้าสมัครง่ายไม่ยุ่งยากและรับกระเป๋าทันทีนะคะหนึ่งใบและรับสิทธิประโยชน์มากมายสำหรับแอปไมโลตัสนะคะลูกค้าจ๋าบอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับนะคะสินค้าของเรามีมากกว่า แปดพัน รายการให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกช็อปจบครบที่เดียวเลยนะคะลูกค้ารู้สึกดีๆทุกวันที่โลตัสขอบคุณค่ะ วันนี้ฉลองเปิดสาขาใหม่นะคะลูกค้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเชิญด้านในเลยนะคะลูกค้าจ๋า และวันนี้นะคะสิทธิพิเศษนะคะลูกค้าวันนี้ลูกค้าซื้อสินค้าครบ สองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทรวมไปเสร็จได้นะคะสมาชิกเดียวกันสะสมและกระเป๋าเดินทางได้นะคะลูกค้าจ๋าและซื้อสินค้าห้าสิบบาทขึ้นไปนะคะลูกค้าวันนี้สมัครสมาชิกใหม่นะคะรับกระเป๋าฟรีหนึ่งใบกันได้เลยนะคะคุณลูกค้าจ๋าบอกเลยว่าวันนี้เปิดสาขาใหม่นะคะสวัสดีค่ะเชิญด้านในเลยค่ะฉลองเปิดสาขาใหม่ค่ะลูกค้าจ๋า โลตัสสาขาอ่าวอุดมสวัสดีค่ะยินดีให้บริการแล้วนะคะลูกค้าจ๋าเชิญกันด้านในเลยเลยนะคะลูกค้าเชิญด้านในได้เลยค่ะฉลองเปิดสาขาใหม่แล้วนะคะลูกค้าจ๋าเรายินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณนะคะลูกค้าจ๋าสวัสดีค่ะซื้อของครบค่ะโอเคค่ะลูกค้าจ๋าเลือกกระเป๋าได้เลยค่ะลูกค้า โลตัสสวัสดีค่ะ สาขาเอาดมชลบุรีสวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับน้องเนตอีกแล้วเหมือนเช่นเคยเลยนะคะลูกค้าวันนี้น้องเนตอยู่ที่โลตัสอ่าวอุดมชลบุรีนะคะลูกค้าวันนี้นะคะต้อนรับเปิดสาขาใหม่นะครับยิ่งใหญ่กว่าเดิมเลยครับลูกค้ามีสินค้าอะไรกันบ้างเรามารับชมกันได้เลยครับลูกค้านี่เลยครับลูกค้าเรามีสินค้ามากมายนะครับลูกค้าจ๋านี่ผักปลอดสารพิษมากมายแบบนี้เลยนะคะลูกค้าไม่ว่าจะเป็นนี่นะคะผักชั่งกิโลของเราก็มีนะคะลูกค้ายินดีให้บริการคุณลูกค้าเลยนะคะลูกค้านี่ค่ะสินค้ามากมายนะคะลูกค้าแบบชั่งกิโลนะคะลูกค้านี่เลยและยิ่งไปกว่านั้นนะคะโปรโมชั่นนะคะสินค้าหมูชั่งกิโลว้าวแบบนี้กันเลยนะคะคุณลูกค้าจ๋านี่เลยเราแยกเป็นสัดส่วนให้คุณลูกค้าเลยนะคะนี่ผักชั่งกิโลนะคะลูกค้าและยิ่งไปกว่านั้นนะคะลูกค้าเรามีนี่เลยนะคะลูกค้าผลไม้นำเข้านะคะไม่ว่าจะเป็นองุ่นนะคะคุณลูกค้าจ๋านำเข้านะคะอร่อยหวานหอมมากเลยนะคะคุณลูกค้าเรามียินดีให้บริการกับคุณลูกค้าเลยนะคะลูกค้าจ๋าสดใหม่นี่เลยจ้าทุเรียนว้าวหอมหวานนะคะลูกค้าจ๋าบอกเลยว่าเนื้อหวานกรอบมากเลยลูกค้าและยิ่งไปกว่านั้นนะคะนี่เลยอาหารซีฟู้ดสดๆอย่างนี้ของเราก็มีนะคะคุณลูกค้าจบครบที่เดียวไม่ต้องไปไหนไกลเลยนะคะลูกค้าจ๋าสินค้าของเรานะคะมีมากกว่า สี่พัน รายการให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกช็อปเลยนะคะลูกค้าจบครบที่เดียวนะคะลูกค้าแบบนี้กันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นศูนย์ศูนย์อาหารแบบนี้นะคะลูกค้าไข่ไก่อย่างนี้เราก็มีนะคะลูกค้า มาม่านะคะหรือจะเป็นด้านนี้เลยค่ะคุณลูกค้าตามน้องเนตมาเลย นี่เลยค่ะลูกค้ายิ่งไปกว่านั้นนะคะลูกค้าจะมีแผนกน้ำอัดลมนะคะหรือจะเป็นแผนกอาหารข้าวสารนะคะคุณลูกค้าจ๋าจบครบที่เดียวเลยค่ะลูกค้านี่สินค้าทางบ้านของเราก็ไม่พิเศษราคาพิเศษแบบนี้กันเลยนะคะลูกค้านี่เลยค่ะลูกค้าตะกร้าแบบนี้เลยค่ะห้าสิบบาทเท่านั้นลูกค้าจ๋าและนี่เลยค่ะลูกค้า เครื่องใช้ภายในบ้านของเราก็มีนะคะจบครบที่เดียวลูกค้าจ๋าไม่ต้องไปไหนไกลเลยวันนี้นะคะฉลองเปิดสาขาใหม่ลูกค้าจ๋าซื้อสินค้าครบหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพร้อมสมาชิก My Lotus นะคะลูกค้านำใบเสร็จไปแลกกระเป๋าสะพายน่ารักน่ารักได้เลยนะคะคุณลูกค้าจ๋าและยิ่งไปกว่านั้นลูกค้าจ๋าลูกค้าที่ยังไม่มีแอป My Lotus นะครับวันนี้นะครับสมัครง่ายๆแค่ใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะครับลูกค้าสมัครง่ายไม่ยุ่งยากและสิทธิประโยชน์มากมายสำหรับสมาชิก My Lotus นะครับและซื้อสินค้าขั้นต่ำห้าสิบบาทสำหรับสมาชิกใหม่รับกระเป๋าฟรีเหมือนกันครับลูกค้านี่เลยครับลูกค้าตามน้องเนตมาเลยว้าวนี่มีหมอนด้วยนะครับลูกค้าจ๋าและนี่เลยครับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นเครื่องนอนนะครับลูกค้าจ๋านี่เลยครับเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราต่างๆมากมายนะครับนี่เลยครับลูกค้าจบครบที่เดียวลูกค้าไม่ต้องไปไหนไกลเลยนะครับลูกค้าจ๋าด้านนี้เลยครับลูกค้านี่เลยนะครับยินดีนะครับลูกค้าให้บริการแล้ววันนี้นะครับนี่ลูกค้าเสื้อผ้าเราก็มีนะครับลูกค้าจ๋าแผนกยาของเรามากมายนี่ครับเครื่องความงามของเราก็มีนะครับลูกค้านี่เลยครับลูกค้าจ๋าจบครบที่เดียวนะครับลูกค้า ไม่ต้องไปไหนไกลนะครับลูกค้าจ๋ายังไงน้องเนตรนะครับลูกค้าขอตัวลาไปจัดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ให้คุณลูกค้าในรอบหน้าแล้วพบเจอกันได้ใหม่รู้สึกดีๆทุกวันที่โลตัสขอบคุณค่ะ